สวัสดีครับ คลิปวิดีโอที่ทำขึ้นมานี้ ไม่ได้ทำเป็นคลิปเดียว ให้ประชาชนดูแล้วทำให้ถูกใจประชาชน มันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่แล้วก็เป็นหลักสัจธรรม ที่ประชาชนจะต้องเคารพ แล้วก็ปฏิบัติตาม เพราะทุกท่านถือบัตรประชาชนอยู่นะฮะ บัตรประชาชนนั้นเป็นขุมพลังมหาศาลทางด้านการเงิน และก็อำนาจของประชาชนที่ร.7ให้มา 88 ปี แต่ประชาชนใช้ไม่เป็นนะ ไม่รู้วิธีใช้ ไม่รู้เทคนิค ดังนั้นจึงต้องมีผู้บรรลุการใช้อำนาจอธิปไตยของร.7มาชี้แนะให้ประชาชนได้ใช้เป็นแบบชั้นสูงนะฮะ ซึ่งโดยปกติประชาชนไม่รู้จักไม่รู้วิธี เพราะนั้นผมคือตัวเลือกใหม่ที่ประชาชนควรจะเลือก หลังจากที่ท่านได้เลือกพรรคการเมืองนะฮะ ต่อไปนี้ท่านเลือกตัวเอง เลือกตัวท่านเองนะ โดยผ่านไอ้มาตรฐานใหม่ที่ผมได้ออกแบบเตรียมไว้ให้ท่าน เพื่อท่านจะได้ใช้อำนาจอธิปไตย ซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดของประเทศ ร.7มอบให้และท่านใช้ไม่เป็น อำนาจนั้นอยู่ที่บัตรประชาชนนั่นแหละครับ ท่านใช้บัตรประชาชนออกคำสั่ง ประเทศก็เปลี่ยน ประเทศเราอยู่ในร่องในแท็กที่ผิดเพี้ยนกันมาตั้ง 90 ปี ตั้งแต่คณะราษฎรเป็นล้มร.7นั่นแหละครับ ร.7ก็เตือนก็บอกแล้ว ก็จะทำให้บ้านเมืองนั้นติดหล่มการเมือง เพราะว่าไม่เชื่อร.7ร.7บอกให้ปรับปรุงแก้ไข คณะราษฎรไม่ทำตามที่ร.7แนะนำอะไรเลย เป็นเวลา 2 ปี ร.7จึงได้สละราชไงฮะ เพราะรับไม่ได้เหมือนกัน ที่จะทำให้บ้านเมืองมาติดกับดัก แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เราจึงเป็นประเทศไทยที่อยู่ในยุคมืด มืดบอดในการใช้อำนาจอธิปไตยกันไม่เป็นนะฮะ ก็เลยมีรัฐธรรมนูญมาถึง 20 ฉบับนั่นแหละครับ แต่ถ้าให้ร.7ทำจะมีฉบับเดียวนะ และเป็นการทำหรือการสร้างประเทศที่ถูกหลักวิชานั่นเอง แต่เนื่องจากคณะราษฎรไม่ได้เชื่อฟังร.7ที่แนะนำให้แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพราะรัฐธรรมนูญฉบับแรกนั้นร.7เป็นคนเขียนเองฮะว่าเป็นฉบับชั่วคราว เมื่อคณะราษฎรยื่นมาให้ร.7แล้วก็บังคับด้วยนะและให้เซ็นเพื่อประกาศใช้ร.7เห็นว่ามันจำเป็นต้องเซ็นอ่ะเพราะมันมีอาวุธ ก็เลยต้องเติมคำว่าชั่วคราวเข้าไป แล้วก็บอกให้ปรับปรุงแก้ไข คณะราษฎรเขาก็ไม่รู้เรื่องทั้งหมดหรอกครับเขามีแต่อาวุธเท่านั้นเองนะเพราะนั้นก็อ้าว จะปรับปรุงแก้ไขว่างั้นเถอะแต่ว่าในโลกความจริงไม่ได้แก้ไขอะไรเลยครับร.7ก็เห็นว่ามันเจตนาชัดเจนแล้วก็รับไม่ได้ก็จึงสละราชย์นั่นเอง เมื่อสละราชย์แล้ว อำนาจอธิปไตย จากบุคคลเดียวก็มาอยู่ที่ประชาชนทั้งหมดเลย เพราะว่าตามหลักวิชาสัจธรรมการปกครองนั้น อำนาจอธิปไตยจะอยู่สองที่เท่านั้นนะครับ อยู่ที่กษัตริย์กับอยู่ประชาชน ถ้าไม่อยู่กษัตริย์แล้วจะอยู่ประชาชน แล้วเมื่ออยู่กับประชาชนแล้วจะอยู่ตลอดกาลตลอดไป แต่ถ้าเผื่อว่าไม่ได้อยู่ที่ประชาชนแล้วล่ะ ก็จะอยู่คนที่มีอาวุธนั่นเอง นะเห็นภาพนะครับ มีคนอยู่3จำพวก จำพวกแรกก็คือพระมหากษัตริย์นั่นเองอำนาจอธิปไตยอยู่ที่พระมหากษัตริย์ แต่ถ้าไม่ได้อยู่แล้วล่ะ มีคนมาปล้นมายึดหรือสละราชย์เองหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็จะมาอยู่ที่ประชาชนนั่นเอง แต่พออยู่ประชาชนแล้วจะอยู่ตลอดกาลนะฮะตลอดไปเลย แล้วถ้าเผื่อประชาชนไม่ได้ใช้ล่ะ ก็มีคนใช้อาวุธมาใช้ นะเข้าใจนะ เข้าใจ concept นี้ อันนี้คือหลักสัจธรรมนะครับ คืออำนาจอธิปไตยเนี่ยไม่อยู่ที่กษัตริย์ก็มาอยู่ที่ประชาชน และจะอยู่ตลอดกาลตลอดไป แล้วถ้าเผื่อประชาชนไม่ได้ใช้ล่ะ ก็แสดงมีคนมีอาวุธมาเอาไปใช้นั่นเอง เพราะฉะนั้นประชาชนก็ต้องทำไม ก็ต้องให้เขาใช้ไป เพราะเขามีอาวุธนี่ครับ ไม่มีใครไปยืนแอนอกท้าปลายกระบอกปืน ก็ต้องให้เขาใช้ไปจนกระทั่งเขาหมดกระสุนนะหรือหมดวาระอะไรก็แล้วแต่ อำนาจที่นั้นก็อยู่ที่ประชาชนเหมือนเดิมอ่ะ พวกนั้นหมดอาวุธไปเอง มันก็หมดอำนาจที่จะ มากดขี่ นะฮะ อำนาจอธิปไตยก็อยู่ที่ประชาชนนั่นเอง พูดง่ายๆอำนาจอธิปไตยก็คือลิขสิทธิ์นั่นเอง เมื่อมาอยู่กับประชาชนแล้วจะอยู่ตลอดกาลตลอดไปเป็นลิขสิทธิ์ของประชาชนเลย นะมีลูกมีหลาน ของประชาชนก็รับช่วงต่อกันไป เป็นอย่างนี้นะฮะ กษัตริย์ไม่มีนะครับ ในเมื่อไม่มีขาดไปแล้วก็ไม่มีตลอดกาลตลอดไปเหมือนกันแล้วไม่กลับไปที่กษัตริย์อีกเลย จะอยู่ที่ประชาชนตลอดกาลตลอดไปประชาชนเข้าใจ หลักสัจธรรมนี้ให้ถูกก่อน เมื่อเข้าใจนี้ถูกแล้ว ท่านจะได้ใช้เป็น นะ เมื่อท่านเข้าใจตรงที่ผมอธิบายนี้แล้วท่านก็จะรู้ว่าอ้าว อำนาจอธิปไตยอยู่ที่ตัวประชาชนเนี่ยอยู่ที่ตัวฉันนี่เอง แต่ว่า ใช้ยังไงฉันไม่ได้ใช้หรือว่าวันเลือกตั้งฉันไปใช้แค่นั้นเอง จริงๆไม่ใช่ครับเราเข้าใจผิดกันหมดเลยนะครับ ในคลิปวิดีโอที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยมันเป็นซีรีส์เลยนะครับท่านต้องนั่งดูกันเป็นวันเลยนะครับ จะดูคลิปเดียวแล้วรู้เรื่องไม่ใช่งานผมไม่ใช่งานแบบ อะไรนะคน อยากดังหรืออยากมีชื่อแล้วก็มาทำคลิปให้คนดูถูกใจคลิปเดียวเฮ้ได้วิวเป็นล้านอะไรเงี้ยไม่ใช่ อย่างนี้งานผมไม่ใช่แบบมาเอาใจท่านไม่ได้มาเอาใจนะครับ แต่มา ชี้ให้ท่านเห็น หลักสัจธรรมที่ถูกต้อง แล้วท่านต้องเคารพด้วย เพราะท่านถือบัตรประชาชนไงไม่เคารพไม่ได้นะครับ เพราะท่านถืออำนาจสูงสุดอยู่ แล้วหลักสัจธรรมเนี่ยมันใช้กับอำนาจสูงสุด แล้วท่านมีอำนาจสูงสุดแล้วไม่ทำตามหลักสัจธรรม มันก็เสียของ ท่านจึงได้เสียของไม่ได้ใช้ประโยชน์มาตั้ง 88 ปี ใช้ไม่เป็น สั่งการก็ไม่ได้ ไม่รู้ไปใช้ตรงไหนที่ไหน นั่นแหละ ปัญหานั่นคือปัญหาของท่านนะครับ ผมมาแก้ปัญหาให้ท่าน นะ ผมมาแก้ปัญหาให้ท่าน แต่ทีนี้เรื่องที่ผมมานำเสนอเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ท่านไม่เคยได้ยินเลย ไม่เคยมีใครมาบอก ก็แน่นอนไม่มีใครมาบอกท่านหรอกครับ เพราะเขาต้องการปกครองท่าน แต่ผมไม่ได้มาปกครองท่าน ผมจะทำให้ท่านตื่นใช้อำนาจของท่าน แล้วปกครองตนเอง ดังนั้นท่านต้องเลือกตัวท่าน นะ อย่าไปเลือกพรรคการเมือง อย่าไปเลือกสส อย่าไปเลือกพรรคการเมือง จงเลือกตัวท่านเอง นะครับ เพราะท่านไปเลือกพรรคการเมืองหรือสสเขาเรียกเลือกตัวแทน บัดนี้มันได้หมดยุคตัวแทนแล้ว ผม เป็นผู้มาทำให้มันหมดยุค งานของผมคืองานเปลี่ยนยุคสมัยของโลกนะฮะ เปลี่ยนยุคสมัยของโลก แต่ต้องเกิดที่ประเทศไทย เพราะผู้คิดคือคนไทย นะเพราะฉะนั้นต้องเกิดที่ประเทศไทย แล้วคนไทยซึ่งถืออำนาจธิปไตยเนี่ย ต้องฟังกันทุกคนไม่มียกเว้น แล้วผมไม่ได้บังคับ แต่ บัตรประชาชนมันบังคับท่าน เพราะท่านมีแล้วท่านใช้ไม่เป็นนั่นเอง ไม่รู้วิธีใช้ จึงเสียโอกาสเสียความมั่งคั่ง นะครับ กลายเป็นผู้ถูกปกครอง แล้วก็มีหนี้ครัวเรือนกันสูง แล้วแก้ปัญหาประเทศไม่ได้หรอกครับ ต้องมานั่งดูพวกตัวแทนเนี่ยเล่นเกมการเมืองน้ำเน่า เขาเล่นการเมืองน้ำเน่า ท่านก็นั่งดูเขาเล่นการเมืองน้ำเน่า แล้วถ้าเผื่อท่านใดเผลอก็เข้าร่วม แล้วก็มีอารมณ์มากๆก็ ต่อสู้แล้วนายก็เสียชีวิต เสียไปก็เสียเปล่า นะเสียชีวิตไปก็เสียเปล่า ติดคุกไปก็ติดเปล่า เข้าใจที่ผมอธิบายแล้วนะ แล้วทั้งหมดทั้งมวลท่านจะกลายเป็นกบต้มนั่นเอง แล้วทุกคนก็รู้แล้วป่านนี้ มาถึงจนบัดนี้ล่ะประชาชน รู้ตัวแล้วว่าเป็นกบต้มถูกนักการเมืองหลอกหมดเลย เพราะฉะนั้นท่าน เลิกไปพึ่งพาอาศัยสสพรรคการเมืองแล้วนะ เพราะผมมาเปลี่ยนยุค เป็นยุคที่ประชาชนพึ่งตนเองอะไม่ได้ไปพึ่งสสพรรคการเมืองแล้วไม่ต้องพึ่งพาเขา พึ่งพาตนเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จะพึ่งตนเองได้ก็ต่อเมื่อท่านต้องเกิดปัญญา เกิดปัญญาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองตนเอง และเขาเรียกว่าโสดาบันธิปไตย ดังนั้นงานผมคืองานมาอัป อัปเกรดแล้วก็ยกระดับประชาชน นะมาอัปเกรดยกระดับ แล้วก็อัปเดตประชาชนด้วย ให้เป็นคนไทย ยุค AI ที่เป็นคนไทยตัวจริง ที่ใช้อำนาจอธิปไตยตัวเองเป็น ดังนั้นทุกคนต้องอัปเดตตัวเองหมด นะที่มีบัตรประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไป ผมจะเอาอายุ 16 แล้วกัน เพราะว่าอีก 2 ปีเด็กก็จะต้องมาใช้อำนาจเนี่ยเพราะนั้นเด็กก็เรียนรู้ไปด้วย เรียนรู้ไปด้วยปรับตัวไปด้วย นะ ปีที่ 3 เด็กก็ได้ใช้อำนาจแล้วอายุ 18 ปีก็ได้ใช้อำนาจธิปไตยเพราะนั้น เด็ก 16อ่ะ ก็เริ่มเลยนะครับ นะฮะ ที่นี่ ไม่ได้มาหลอกลวง ไม่ได้ เป็นพรรคการเมือง แบบ ไอ้พรรคการเมืองที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอ่ะ ที่นี่ไม่ได้เป็นพรรคการเมืองแบบอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่มีเจ้าของพรรคอ่ะ ไม่ใช่แต่ประชาชนจะเป็นเจ้าของพรรคไปเลย ไม่ใช่เป็น บุคคลหมู่กลุ่มคณะมาเป็นเจ้าของพรรคอย่างที่พรรคการเมืองทั้งหลายที่ท่านไปเลือกนั่นแหละอันนั้นเป็นคนรวย คนรวยมาเล่นการเมืองคนรวยก็เป็นเจ้าของพรรค มาเล่นการเมือง แล้วมันเป็นการเมืองที่ใช้มันนี่ politics เพราะรัฐธรรมนูญ มันเขียนผิด คือประเทศไทยมันผิดมาตั้งแต่เขียนรัฐธรรมนูญ นะ เราไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญแล้วเขียนรัฐธรรมนูญผิดเขียนไปแบบเผด็จการนั่นเอง เราผิดมาตั้งแต่การเขียนรัฐธรรมนูญแล้วก็ผิดมาตั้งแต่ก่อนเขียนอีก คือ mindset ก็คือไม่เคารพหลักศีลธรรมที่ถูกต้องนั่นเอง นั่นแหละครับ เมื่อไม่เคารพหลักศีลธรรมที่ถูกต้องใช้ mindset ของผู้มีอำนาจ ผู้มีอิทธิพลเขาก็สั่ง ให้เขียนรัฐธรรมนูญแบบนั้นแบบนี้ เขียนไม่ถูกใจก็รื้อเลิก จนกว่าจะถูกใจ ซึ่งท่านก็รู้ท่านก็ทราบกันอยู่แล้ว เวลาใครมีอำนาจก็ต้องมาเขียนรัฐธรรมนูญใช่ไหม เขียนให้ถูกใจไม่ถูกใจก็รื้อใหม่เขียนใหม่จนทั้งถูกใจ แล้วก็ปกครองมา ไอ้นี่เขาเรียกว่าใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญมานำประเทศ แทนที่จะใช้ลัทธิประชาธิปไตย ซึ่งลัทธิประชาธิปไตยนั้นเขาจะรีบ นะเขาไม่รีบร่างรัฐธรรมนูญแต่เขารีบทำอีกแบบหนึ่งเขารีบไปทำฝึกหัดประชาชนเนี่ยให้ใช้อำนาจอธิปไตยเป็น ที่ร.7ให้มานะเขาต้องรีบไปฝึกประชาชนใช้อำนาจของร.7ที่ให้มานะให้เป็น ซึ่งมันมีหลักอยู่4ข้อ นะหลักอยู่4ข้อประชาธิปไตยมีหลักอยู่4ข้อ นะ ส่วนการสร้างชาติประชาธิปไตยจะมีหลักอยู่5ข้อ แต่ไอ้ข้อที่5เนี่ยไม่ใช่หลัก คือมันเพิ่มมาเพื่อที่จะมันเป็นข้อเป็นพิธีการอ่ะไม่ใช่หลัก ไอ้ข้อที่5คือพิธีการนะ ในการสร้างประเทศจะมีพิธีการคือข้อที่5เพิ่มขึ้นมาเป็นพิธีการไม่ใช่หลักนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวประชาชนเนี่ยจะต้องรู้ใช้เป็นเข้าใจใช้เป็นอย่างมืออาชีพเลย คือต้องรู้4ข้อนี้มันเป็นหลัก ของประชาธิปไตยนั่นเอง เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าไอ้4ข้อคืออะไรแต่เราต้องเข้าใจ concept ให้ถูกก่อนนะ จำไว้นะประเทศเราเนี่ยมันอยู่ในร่องในแท็กที่ผิดเพี้ยน ทำให้อยู่ในภาวะ วิปลาสมาถึง90 ปี จำเป็นที่จะต้อง จัดระเบียบใหม่จัดให้มันลงตัวลงร่องลงแท็กนะ เพราะว่ามันเพี้ยนมาตั้ง90 ปีแล้ว มันถึงเวลาที่จะต้องทำให้ถูก เพราะว่าประเทศมีลิขิต เมื่อถึงยุคร.10แล้วเนี่ย จะต้องเจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองได้ก็ต้องอยู่ในร่องในแท็กที่ถูก อย่างสง่างามสวยงามและเป็นต้นแบบแก่โลก นะเพราะฉะนั้นไอ้มาตรฐานใหม่ที่ถูกต้องเนี่ย มันจะเกิด ในปี67นี่แหละครับเพราะว่า มันเป็นปีที่หมดสิ้น องคาพยพอิทธิพลของร.9นั่นเอง อิทธิพลของร.9ก็คือยุคถิ่นกาขาว กว่ามันจะหมดเนี่ย รัฐบาลตู่นายกตู่นี่แหละนะฮะ อยู่ในยุคร.9แล้วก็มีองคาพยพสืบต่อกันมาจนกระทั่งนายกตู่นี่หมดสภาพ เมื่อหมดสภาพแล้วก็ ไปเป็นองคมนตรีนั่นแหละหมดสภาพทางการเมืองแล้วนะ ก็นั่นแหละครับเรียกว่าหมดยุค ถิ่นกาขาวนั่นเองหมดอิทธิพลถิ่นกาขาวนะ ก็จะเข้าสู่ อิทธิพลใหม่เรียกว่าอิทธิพลของยุคร.10เป็นยุคสกาวิไลหรือศรีวิไลนั่นเองนะ แต่ก่อนจะศรีวิไลต้องติดตั้งสกาวิไลก่อนคือติดตั้งของใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลของใหม่นี่คือมาตรฐานใหม่ของประเทศ นะผมได้ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วเตรียมไว้ให้ท่านแล้วนะ ท่านก็จะได้ใช้อำนาจของร.7ที่ให้มา ในยุคสกาวิในช่วงสกาวิไลแหละ10 ปีเนี่ย สร้างประเทศไทยให้เป็นยุคศรีวิไลที่แท้จริง ทีนี้จะเริ่มมันก็ต้องเริ่มหลังวันเกิดประเทศไทย ก็คือวันที่21 เมษายนเป็นปี67นะ วันที่21 เมษายนก็คือหลังสงกรานต์เนี่ยวันที่21 เมษายนปี67เนี่ยเป็นวันที่จะเริ่ม ประเทศไทยตัวจริงเพราะเป็นวันเกิดประเทศไทย เพราะนั้นประเทศไทยตัวจริงก็จะเริ่มก็จะเกิดละหลังจากสลบมาตั้งแต่ร.7อ่ะเป็นเวลา8เป็นเวลา90 ปี ถ้าคิดตัวเลขตรงๆตัวตามตัวเลขก็91แต่เอาตัวเลขแบบเข้าใจง่ายๆ90 ปี นานมาก เพราะนั้นถึงเวลาที่ประเทศไทยตัวจริงจะต้องตื่นละ ตื่นขึ้นมาเราก็ต้องร่วมกันกู้ประเทศที่สลบมาถึง90 ปี กู้ให้ฟื้นตื่นขึ้นมานั่นเองเพราะนั้นก็จะมีขบวนการ กอบกู้ กู้ในที่นี้คือกู้ตัวประชาชนนะกู้ตัวประชาชนนั่นแหละครับ นะแต่ต้องใช้ยุทธศาสตร์พระเจ้าตาก นะ เพราะว่า ประชาชนก็คือตัวประเทศ นะเพราะนั้นก็ต้องใช้ยุทธศาสตร์พระเจ้าตาก มากอบกู้ประเทศ นะโดยการกู้ คำว่ากู้นี่คือกู้ประชาธิปไตยของร.7ที่สลบมา ไปถึง90 ปี แล้วประชาธิปไตยเนี่ยมันอยู่ที่ประชาชนแต่ประชาชนใช้ไม่เป็น ก็เลยกู้ประชาชนไปด้วยคือกู้ทั้งตัวประชาชนและตัวประเทศควบคู่กันไป นะอันนี้ต้องใช้ยุทธศาสตร์พระเจ้าตาก นะ ซึ่งยุทธศาสตร์พระเจ้าตากนั้นจะใช้ 3 ยุทธศาสตร์ที่พระเจ้าตากใช้ก็คือ 1. การกอบกู้ 2. การสร้างบ้านเมืองให้เป็นราชธานีใหม่ แต่พอมาในยุค AI ก็ต้องสร้างบ้านเมืองให้เป็นมหาอำนาจชาติมหาอำนาจเลย มันเป็นลิขิตของประเทศที่ต้องไปเป็นชาติมหาอำนาจในยุคร.11 ซึ่งชื่อยุคไทยมหารัฐเป็นรัฐใหญ่ที่ต้องรวมไทยลาวเขมรพม่าด้วย จะรวมได้อย่างไรไปเดี๋ยวผมอธิบาย นะ ทีนี้งานผมเนี่ยเป็นงานที่ เวลาท่านฟังผมพูดประโยคใดก็แล้วแต่ พูดวลีใดก็แล้วแต่พูดโมเดลใดก็แล้วแต่ พูดยุทธศาสตร์ยุทธวิธีใดก็แล้วแต่นะ ล้วนแต่ท่านไม่เคยได้ยินมาก่อน แล้วเวลาได้ยินท่านก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าอาการหมั่นไส้อะอาการแบบ แหมอะไรเนี่ยคิดอะไรเนี่ย หลุดมาจากไหนกินยาไม่ครบใช่ไหม ส่งกลับโรงพยาบาลให้หมอดูแลหน่อย ปรึกษาหมอหน่อยให้หมอวิเคราะห์หน่อยอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ไปกินยาอะไรหลอนมาไหม จึงได้พูดอะไรที่มันโอ้ อหังการอลังการยิ่งใหญ่ เกินสติปัญญาคนไทยที่จะคิดแบบนี้ ไอ้นั่นผมเข้าใจ คืองานผมเป็นงานนักอนาคตศาสตร์ท่านต้องเข้าใจงานแบบนี้ก่อน งานของนักอนาคตศาสตร์เป็นงานไม่ปกติครับ เป็นงานที่คนปัจจุบันเนี่ยที่ท่านอยู่เนี่ย เวลาเจอแล้วท่านจะมีอาการ culture shock culture shock ฮะคือต้องเจอแล้วแบบเฮ้ย มันอะไรนี่ ท่านต้องตั้งหลักเตรียมตัวอย่างเงี้ย แต่ที่นี่อาการที่ท่าน culture shock มัน ท่านจะแสดงออกด้วยการก่นด่านั่นเองก่นด่า ท่านจะประเคนเข้ามานะฮะ ประเคนเข้ามาแล้วแต่จะก่นด่าแล้วแต่อุปนิสัยแต่ละคนอ่ะก็จะว่ามานะ อันนี้ผู้ทำเนี่ยเข้าใจ เพราะเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องธรรมดาปกติ อะไรที่มันไม่อยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ย แต่คนในปัจจุบันจะต้องไปปรับตัว ไปใช้ไปอยู่ไปทำไปเกิด นะไปอาศัยเงี้ย ก็เป็นธรรมดาแน่นอนต้องมีปฏิกิริยา นะปฏิกิริยาซึ่งแรกๆก็จะเป็นธรรมดาฮะกลด่านี่ก่อนนะกลด่าแต่พอได้อยู่ได้อาศัยแล้วเนี่ยอ้าว ไม่เห็นกลับมามันไม่เห็นมันกลับเมืองสมัยก่อนเลย กลับเป็นว่าเออใช่ใช่ใช่ถูกต้องขาดไม่ได้ด้วยนั่นแหละครับ อันเดียวกันแนวเดียวกัน นะ จะให้ยกตัวอย่างก็ รถยนต์อ่ะผมยกตัวอย่างมันง่ายเพราะทุกคนอยากได้รถยนต์ แต่เวลารถยนต์มันมานำเสนอก็ถูกถล่มอย่างเงี้ย เหมือนงานผมนี่แหละครับเหมือนกันก็ย่อมถูกถล่มถูก เหตุที่โดนถล่มก็เพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยาปกตินะปกติที่ท่านจะถล่มกล่าวว่าด่าว่าอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ได้เป็นเรื่องปกติที่ท่านอยู่ไง แต่เป็นเรื่องที่ท่านต้องไปปรับตัวไปอยู่ไปอาศัยอย่างเงี้ย นะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนเราทำสัตว์เหมือนกัน มาแปลกถิ่นมันก็รับมันยังรับไม่ได้มันยังเหมือนกันเป็นเรื่องปกตินะอันนี้เข้าใจนะเมื่อท่านเข้าใจแล้วเนี่ยเอาละ ก็แจ้งให้ทราบว่า เวลาคนอื่นฟัง หรือได้ยินคำวิจารณ์อะไรเงี้ยท่านก็ขอให้ท่าน เข้าใจก่อนว่าเป็นปฏิกิริยาเป็น culture shock นะเป็นปกติ นะ เพราะว่า ส่วนมากคนมันจะเคลิ้มไปกับ ใครถล่มว่าอะไรหนักๆจะเคลิ้มไปกับเขาเหมือนเป็นเรียกโหนกระแสตามกระแสนั่นเอง แต่งานผมเป็นงานไม่ได้มาเอาใจประชาชนผมบอกนะไม่การไม่ได้มาเอาใจ เป็นงานมาปรับระดับอัปเกรดยกระดับ มาตรฐานใหม่ ที่มันเป็นประโยชน์สูงสุดต่อท่าน คืองานที่ผมทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อท่านอย่างมากมายมหาศาลชนิดที่เรียกว่าพรรคการเมืองเขาไม่มาทำอย่างนี้ให้ รัฐบาลก็ไม่ทำให้ ไม่มีหน่วยงานองค์กรไหนมาทำแบบนี้เพราะไม่ใช่หน้าที่ของเขา มันเป็นหน้าที่ของนักอนาคตศาสตร์ ที่จะต้องมาเปิดเผย ให้เป็นทางเลือก เพราะท่านเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยแต่ท่านไม่รู้วิธีใช้แล้วเลือกไม่เป็น มีของดีอ่ะแต่เลือกไม่เป็นแล้วคนที่จะเลือกก็คือต้องเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเท่านั้นเองเป็นผู้เลือก มาตรฐานประเทศใหม่เนี่ย ซึ่งประเทศมีลิขิต ประเทศนั้นมีลิขิตคุณจะต้องไปเป็นชาติมหาอำนาจ คุณจะทำยังไงไปเป็นชาติมหาอำนาจ ถ้าคุณยังอยู่ในแบบการเมืองอย่างนี้มัน ก็เห็นสภาพแล้ว ประชาชนก็ไม่ได้เรื่อง ประชาชนไอ้ความที่ประชาชนไม่ได้เรื่องเนี่ยมันสะท้อนการเมือง การเมืองมันเละๆอย่างเงี้ยก็เพราะประชาชนไม่ได้เรื่องการเมืองมันก็ไม่ได้เรื่อง มันอันเดียวกัน แล้วนั่นก็จะให้ประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจ เป็นมาตรฐานเป็นต้นแบบโลกเนี่ยประชาชนก็ต้องยกระดับอัปเกรดประชาชนนั่นเอง ดังนั้นงานผมมันจะเป็นงานอัปเกรดยกระดับประชาชนให้เป็นโสดาบันธิปไตยคือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองตนเอง นั่นแหละครับคือคนไทยตัวจริง เป็นคนที่ใครปกครองไม่ได้หรอกต้องปกครองตนเอง นั่นคือคนไทยตัวจริงแต่ทุกวันนี้ท่านเป็นยังไง ท่านเป็นทาส ถูกปกครองอยู่ต้องไปแห่แหนพรรคการเมืองไปเชียร์เขาไปพี่นอกพี่เทาเขาไปเอาใจพรรคการเมือง แล้วทั้งที่เป็นเจ้าของนั่นที่พิไตยไอ้พรรคการเมืองต่างหากมันจะต้องมา พี่นอกพี่เทาท่านแต่มันก็เล่นละครหลอกท่านอ่ะก่อนจะได้เป็นรัฐบาลมันก็มาไหว้ปลกปลกปลก ท่านมีหมาเป็นสมาชิกในบ้านมันก็คงจะยกมือไหว้แต่ท่านบอกให้ไหว้มันก็ไหว้อะพอไหว้เสร็จแล้ว ไม่รู้จักท่านหรอกครับพอได้อำนาจไม่รู้จัก ของเข้าใจกันนะ เอาไปง่ายๆท่านเป็นกบต้มอยู่ทุกวันนี้ท่านก็รู้แล้วนะประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องเสื้อแดงอ่ะ เป็นกบต้มชัดๆเห็นอยู่แล้วก็คงจะรู้แล้วนะว่า พรรคการเมืองไม่ใช่ที่พึ่งท่าน แต่ตัวท่านอ่ะ ต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนท่านต้องพึ่งตัวเองอย่าไปพึ่งพรรคการเมืองดังนั้นงานผมมาบอกชัดเจนอยู่แล้วว่ามาเปลี่ยนยุคสมัย เราผ่านยุคกษัตริย์ปกครองมาเป็นตัวแทนปกครองอยู่ก็คือสสพรรคการเมืองนั่นเอง แต่ต่อไปนี้จะหมดยุคตัวแทนสสพรรคการเมืองกลายเป็นประชาชนปกครองตนเอง เนี่ยนี่คืองานผมงานที่แท้จริงคือประชาชนต้องปกครองตนเอง เพราะโลกยุคสมัยใหม่นี้ เรามีดาวเทียม มีอินเทอร์เน็ต มีแอปพลิเคชัน มีบล็อกเชนและมี AI ไม่จำเป็นต้องมีสสพรรคการเมืองเลย รายการที่มีดาวเทียมอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันบล็อกเชน AI เนี่ย มันก็เปรียบเสมือนกับการมีทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่หายไปจากโลกใบนี้อีกแล้ว เหมือนมี ป่าเขามีแม่น้ำมีทะเลมีก้อนเมฆ มีฤดูกาลเนี่ยนั่นแหละ มันไม่หายไปจากโลกใบนี้เหมือนกัน นะดาวเทียมอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันบล็อกเชน AI ไม่หายไปจากโลกใบนี้ครับ ไม่หายครับเป็นทรัพยากรอย่างหนึ่งเหมือนกันแล้วท่านต้องไปอยู่ต้องไปใช้ มันคือโลกยุคใหม่ มันไม่จำเป็นต้องใช้สสพรรคการเมืองแล้วท่านใช้มือถือนี่กดปุ๊บท่านเป็นสสท่านณบัดนั้นเลย กดเข้าไปในแอปพลิเคชันท่านก็เหมือนสสนั่นเองแล้วท่านก็กดเป็นมติของตำบลได้เลย ตำบลฉันอยากจะทำอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรท่านกดได้เลยจากมือถือนั่นนะครับเป็นมติตำบลแล้ว แล้วก็เป็นมติจังหวัดเป็นมติประเทศและเป็นมตินโยบายต่างประเทศได้ด้วยเห็นไหมครับ ท่านอาจจะอยู่ขั้วโลกเหนืออีกคนอยู่ขั้วโลกใต้ก็กดเรื่องเดียวกันในตำบลของท่านเป็นมติตำบลได้ มติประเทศจังหวัดนโยบายต่างประเทศได้เลยไม่จำเป็นต้องอยู่ในประเทศไทยก็ได้ นะเป็นแบบนี้แต่ว่า ถ้าท่านจะออกท่านก็ต้องแจ้งแต่ถ้าอยู่ในประเทศก็จะมีแท่นฐานอำนาจ คือบ้านแต่ละหลังผมจึงมายืนที่บ้านนี่ไง ว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ย ต่อไปนี้จะมีแท่นฐานอำนาจนะแล้วบ้านก็จะเป็นสภา เราไม่ได้ใช้บริการสภาสปายะสภาสถานที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่สร้างมาใหม่ด้วยเงิน 20,000 กว่าล้านบาท ที่นี่ไม่ใช้เพราะเราไม่ได้ใช้ระบบรัฐสภา ที่นี่ใช้ระบบบริหารแบบใหม่เรียกว่าระบบ4ฐานอำนาจ ฐานที่1ฐานมือถือ ฐานที่2ผู้มีคุณธรรม ฐานที่3เป็นฐานของหมู่คณะที่มีสภา ฐานที่4คือนายกที่มาจากการสอบ100คน แล้วก็คัด100เหลือ12 12พระมหากษัตริย์จะเลือกจาก12นั่นแหละเขาเรียกว่าสอบคัดตั้ง นายกและนายก มีแค่1ฐานประชาชนก็มี1ฐานฐานมือถือ เพราะนั้นประชาชนต่อไปจะไม่ไปแห่แหนนายกอ่ะเพราะมือถือฉันก็เท่าเทียบเท่านายกแล้วนายกเทียบเท่ามือถือ ไม่ไปแห่แหนนายกไม่เป็นนิยมนายกและใครก็ไม่มีใครมาอยากเป็นนายก ไม่เหมือนสมัยนี้คนอยากเป็นนะแต่พออยู่ในระบบใหม่มาตรฐานใหม่เนี่ย ประชาชน เป็นผู้ปกครองตนเองอ่ะเขาไม่ไปแห่แหนนายกอ่ะ <laughs> นะนายกกลายเป็นเจ้าหน้าที่ไป มันโลกมันเปลี่ยนอ่ะยุคสมัยมันเปลี่ยน นะ เมื่อโลกสมัยโลกยุคใหม่สมัยใหม่มันเปลี่ยนเนี่ยมันกลายเป็นประชาชนมาดูแลประเทศเองอ่ะ มาคุม AI เอง แต่ถ้าท่านยังคิดเลือกตั้งอยู่นะท่านจะโดนโจรใส่สูทโจรใส่สูทก็คือผู้คนรวยใส่สูทมา ได้อำนาจจากท่านท่านไปเลือกเขานี่ครับเขาก็มาคุม AI คุมการเงิน CBDC ท่าน ท่านก็เรียบร้อยเสร็จเขา นะแต่ของผมไม่ได้ตรงข้าม ท่านเนี่ยไปคุม CBDC เอง คุมการเงินเอง คุม AI เอง ต้องแบบนี้จึงจะเป็นโสดาบันธิปไตย เป็นคนไทยตัวจริง ที่ใครปกครองไม่ได้ ท่านต้องปกครองตนเอง ดังนั้นงานผมจะเป็นงานที่มาพลิกเปลี่ยนเกมของโลก เปลี่ยนยุคสมัยของโลก ดังนั้นเรื่องราวที่ผมพูดเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ท่านคุ้นเคยหรือได้ยินมาก่อน เพื่อจะถูกใจท่านไม่ใช่ ท่านต่างหากที่ต้องเรียนรู้ประโยชน์ต่างๆที่ผมพูดเนี่ยว่ามันคืออะไร และท่านจะเข้ามาใช้ประโยชน์มันยังไง เพื่อจะเป็นต้นแบบให้กับมวลมนุษยชาติทั้งหลาย เพราะท่านจะเป็นพลเมืองต้นแบบโลกนะครับ ที่ปกครองตนเอง เพราะท่านชื่อไทยไงเพราะไทยเนี่ยออกจากการเป็นทาสเมื่อไหร่ที่เราออกจากการเป็นทาสเราก็เป็นไทยสลายทอทหารนั่นแหละเป็นผู้ที่ไม่เป็นทาสเป็นไทย เมื่อท่านเป็นไทยแล้วเติมยอยักษ์เข้าไป เป็นอิสระแบบยอดเยี่ยม อิสระอย่างยิ่งใหญ่ อิสระอย่างยิ่งยง อิสระทั้งสามแบบนี้เขาเรียกว่าใครปกครองท่านไม่ได้หรอกครับ ท่านต้องปกครองตนเอง เพราะอิสระโอ้โหยอดเยี่ยมเหลือเกิน อิสระยิ่งใหญ่อีก เพราะเป็นการทำการเมืองระดับโลกยิ่งใหญ่มาก และเป็นชาติมหาอำนาจอีกด้านสันติธรรมนะมหาอำนาจสันติธรรมไม่ได้มหาอำนาจด้าน hard power ไม่ใช่